สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง เอส อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการแปลเนื้อเรื่อง Background Story นะคะของสกินใหม่ที่เข้ามา จริงๆเราก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่ามันเลยไปแล้วว่าเราจะทำดีไหมแต่เห็นว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับเอดาแล้วก็เอมิลนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะแบบว่า ขอ อินกับเนื้อเรื่องสกินหน่อยก็แล้วกันนะคะทุกคน โอเค เราจะทำการแปลนิดนึงนะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการพากย์เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะในประโยคนี้ทุกคนไม่รู้จักคำไหนบ้าง เอาถ้าเป็นเรานะเราจะไม่รู้จักคำว่า remain เราก็เลยไปหามา สรุปว่าคำว่า remain แปลว่า คงอยู่หลงเหลือแล้วก็ค้างค่ะ จากนี้ไปเดี๋ยวเราจะทำการพากย์แล้วนะคะทุกคน เพราะ เราต้องบอกก่อนเพราะว่าถ้าไม่บอกว่าพากย์เนี่ย แบบมันจะจบไปไวมากไวกว่าตอนแปลอีกเชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูกันมามามางั้นเริ่มกันเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ไป สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือบัลลังก์นี้ ซึ่งไม่มีอะไรมากไปกว่าหัวใจที่เปราะบางและไร้ความสามารถ หลังจากนั้น ผู้คนค่อยๆล้มหายและตายจากไป บ้านเมืองของเราถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยไฟแห่งสงคราม ความสิ้นหวังเพิ่มพูนขึ้น ในที่สุด ก็ได้พบกับแสงดาวจากเบื้องบน เธอเป็นผู้นำความรุ่งโรจน์กลับคืนมาสู่ชีวิตเรา แต่ เมื่อตะวันลับขอบฟ้า เปลวไฟแห่งสงครามก็ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด ญาติพี่น้องถูกฆ่าไปต่อหน้าต่อตา ภาพมายาของเมืองในฝันมันลายหายไปพร้อมกับดวงตะวัน ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันต้อง ทำไมถึงอยากจะหนีล่ะ ราชาที่รักของฉัน ในสนามอันเป็นนิรันดร์นี้ เจ้าจะเป็น นักรบของข้าตลอดไป เป็นไงทุกคน เรารู้สึกมาสักพักแล้วตั้งแต่เล่นกิจกรรมจบว่า ไอ้คู่รักคู่นี้มัน เป็นคู่รักแบบจิตๆยังไงไม่รู้อะฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายได้ประโยชน์แต่ฝ่ายหนึ่งแบบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอะเราเห็นแล้วเราแอบนึกถึงไอ้เรื่อง อ่า Angel of Death นะคะซาซึริคุโนะเทนชินะคะ หรือว่าทูตสวรรค์ทันอำมหิตนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวหรอกแต่อยากพูดเพราะรู้สึกว่ามันมันคล้ายๆกัน คือมันเป็นฉากหนึ่งที่พระเอกโดนถามว่า เนี่ย การที่คุณสองคนร่วมมือกันน่ะ ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายจริงเหรอ ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายถูกหลอกใช้ คือแบบตอนเห็นคู่ไอด้ากับเอเมียคือแบบ คือเห็นแล้วมันมันใช่เลยอะประโยคนี้มันเด้งขึ้นมาในหัว อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้นะคะว่า ความสัมพันธ์ของคู่นี้มันน่าจะไม่ได้รักกันจริงๆซะละมั้งดูท่าน่ะ นี่เป็นแค่การสันนิษฐานของเราเท่านั้นนะคะทุกคน ส่วน เนื้อเรื่องหรือความคิดเห็นของใครนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินคนอื่นนะ แต่แบบ เราแค่อยากรู้ว่าแบบ เอ้ย มันใช่แบบที่เราคิดไหมเนาะอย่างนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะคะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ หรือไม่ก็ถ้ากด Subscribe แล้วรบกวนกดกระดิ่งนิดนึงเนาะ มันจะได้แบบแจ้งเตือนเวลาเราทำคลิปใหม่ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดคลิปอะไรสำคัญสำคัญนะคะ สำหรับวันนี้ก็ อืม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน